สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับครูติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วค่ะ ที่เราได้เรียนเรื่องของคำควบกล้ำแท้กันไปใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาถึงคำควบกล้ำไม่แท้แล้วค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำไม่แท้จะเป็นยังไง เราไปติดตามกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนลองดูก่อนว่าภาพนี้จะเป็นตัวอะไร อ่า ภาพนี้เป็นภาพของตัวอะไรคะ พอจะตอบได้ไหมเอ่ย ต่อมาภาพนี้เป็นภาพของผลไม้อะไร อ่า ทั้งสองภาพนี้นักเรียนพอที่จะทราบใช่ไหมคะว่าเป็นภาพของอะไร และสองคำนี้จะเขียนยังไง ซึ่งสำหรับภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพของนกอินทรี ภาพต่อมาเป็นภาพของพุทรา พุทรากับนกอินทรีจะเขียนถูกทั้งสองคำไหมนะ อืม นกอินทรีเขียนผิดค่ะ นกอินทรีถ้าจะเขียนให้ถูกต้องก็ต้องเขียนว่านกอินทรีซึ่งจะเป็นทรอีซีค่ะ อ่ะ ต่อมาคำว่าพุทราจะเขียนถูกไหมนะ พุทราก็เขียนผิดค่ะ พุทราจะเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่าพุทรา ซึ่งคำที่เขียนถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นคำด้านล่างนี้ค่ะ นกอินทรีและพุทราค่ะ สำหรับนกอินทรีและพุทรานะคะ คุณครูขอตั้งคำถามให้นักเรียนตอบว่า มีพยัญชนะต้นกี่ตัวอะไรบ้าง ระหว่างคำที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ ซีกับซา อ่า ตอบค่ะ มีพยัญชนะต้นสองตัวค่ะ และมีตัวทอกับรอค่ะ อ่า ทอกับรอ ต่อมาคำถามที่สอง ทอออกเสียงทอ รอออกเสียงรอ หรือไม่ ทอทหารออกเสียงทอและรอเรือออกเสียงรอหรือไม่คะ คำตอบค่ะ ไม่ เราจะไม่ออกเสียงทอและออกเสียงรอค่ะ ต่อมาคำถามที่สามค่ะ ทอทหารกับรอเรือออกเสียงรวมกันเป็นเสียงใด เป็นเสียงใดคะ เป็นเสียงซอนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมา สิ่งของอะไรเอ่ย ภาพนี้ อ่า ภาพนี้สิ่งของที่อยู่ที่คอผู้หญิงคนนี้ก็คือสร้อยใช่ไหมคะ ต่อมาที่นี่ที่ไหนเอ่ย ที่นี่ที่ไหนนะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นสระใช่ไหมคะอ่ะสระน้ำสระว่ายน้ำ เรามาดูว่าสองคำนี้จะเขียนอย่างไร ภาพแรกคำว่าสร้อยจะเขียนแบบนี้หรือเปล่า และคำว่าสระจะเขียนแบบนี้ไหมเลยค่ะคำว่าสร้อยไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะและคำว่าสร้อยก็จะเขียนว่าสรอยสอยสอยโทสร้อยค่ะ ต่อมาสะก็เขียนผิดค่ะสะจะเขียนว่าสรอะสะนะคะ สำหรับคำว่าสร้อยกับคำว่าสะนะคะคุณครูขอตั้งคำถามว่ามีพยัญชนะต้นกี่ตัวและอะไรบ้าง อ่าสร้อยกับสะ ตอบค่ะ มีสองตัวนั่นเองก็คือตัวสอเสือกับรอเรือ ต่อมาจะถามว่าสอเสือออกเสียงสอรอเรือออกเสียงรอหรือไม่ ตอบค่ะคุณครูตอบว่าไม่นะคะไม่และสอเสือกับรอเรือออกเสียงรวมกันเป็นเสียงใดคำตอบค่ะจะออกเสียงเป็นสอเท่านั้นค่ะออกเสียงแค่สอเสือตัวเดียวนะคะนี่ก็เป็นเพียงกิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สำหรับประเภทของคำควบกล้ำนะคะก็จะแบ่งเป็นสองประเภทค่ะก็คือคำควบแท้และคำควบไม่แท้สำหรับคำควบแท้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วในก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันออกเสียงกล้ำกันพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวใดก็แล้วแต่แต่พยัญชนะตัวหลังจะต้องตามด้วยรอเรือลอลิงวอแหวนอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนคำควบไม่แท้นะคะคำควบไม่แท้เนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทเช่นกันค่ะอย่างแรกเลยคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นซอโซ่สอสลาสอเสือและจอจานค่ะพยัญชนะตัวหลังนะคะจะเป็นรอเรือค่ะ อ่าตัวอย่างเช่นพยัญชนะตัวหน้าเป็นซอโซ่พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ตัวหน้าเป็นสอสลาตัวหลังเป็นรอเรือ ตัวหน้าเป็นสอเสือตัวหลังเป็นรอเรือและตัวหน้าเป็นจอจานตัวหลังเป็นรอเรือถ้าเป็นกรณีแบบนี้จะให้อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นค่ะแสดงว่าสอรอตรงนี้เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงแค่เสียงสอใช่ไหมคะสอรอก็จะอ่านออกเสียงแค่เสียงสอเหมือนกันค่ะซอรอก็จะออกเสียงเป็นเสียงซอและจอรอก็จะออกเสียงเป็นเสียงจอค่ะ ต่อมาประเภทที่สองนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นเสียงอพยัญชนะตัวหลังเป็นอให้อ่านออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอค่ะ เรามาดูประเภทแรกกันก่อนนะคะสำหรับประเภทแรกนะคะก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นเสียงซอ สอ สอ และจอค่ะและพยัญชนะตัวหลังเป็นรอนะคะจะให้อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าค่ะก็คือซอรอออกเสียงซอสอรอออกเสียงสอ สอรอออกเสียงสอและจอรอออกเสียงจอค่ะอ่ะสำหรับตัวอย่างแรกค่ะสอรอก็คือสอเสือรอเรือเวลาเราอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าใช่ไหมคะ คำแรกค่ะคำนี้จะอ่านว่าอะไรนักเรียนลองอ่านดูก่อนนะคะคำนี้อ่านว่า เสริญค่ะ เสริญอ่านว่าเสริญ คำนี้ค่ะนักเรียนลองอ่านดูนะคะคำนี้จะอ่านว่า อ่านว่าเสร็จค่ะคำนี้อ่านว่า สั่ง คำนี้อ่านว่า สร้าง คำนี้อ่านว่าอะไรนักเรียนอ่านได้ไหมคะลองอ่านดูก่อนนะคะคำนี้จะอ่านว่าสวนซึ่งสวนในที่นี้นะคะไม่ได้แปลว่าสวนที่เป็นสวนผักหรือว่าสวนสาธารณะนะคะสวนคำนี้จะเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ คำราชาศัพท์ก็จะมีไว้ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ซึ่งจะแปลว่าหัวเราะค่ะอ่าคำนี้จะอ่านว่าสวนแต่ถ้าเป็นสวนผักหรือว่าสวนสาธารณะเนี่ยก็จะใช้สวนแบบนี้เลยค่ะซึ่งจะไม่เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อมาคำนี้อ่านว่าอ่านว่าสร้อย คำนี้อ่านว่าอ่านว่าสะ คำนี้อ่านว่า อ่านว่าสง นี่ค่ะอ่านว่าอ่านว่าสวง และคำนี้อ่านว่า แซงค่ะ คำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ยจะอ่านว่าสรีไหมนะไม่ค่ะคำนี้จะอ่านว่าสีค่ะเพราะคุณครูบอกเราว่าจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าก็คือเสียงสอเวลาเราอ่านเราจะอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะคำนี้จะอ่านว่า อ่านว่าเศร้า คำนี้อ่านว่า อาสมอาสมก็จะแปลว่าที่อยู่ของนักปรดหรือว่าพระค่ะ ต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่าศรัทธา ศรัทธาอ่านว่าศรัทธา คำสุดท้ายคำว่า คำว่าเศรษฐีอ่านว่าเศรษฐีค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูตัวอย่างจอจานรอเรือ คำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ยคำนี้อ่านว่าจะริงไหมคะคำนี้อ่านว่าจะริงไหมเอ่ยคำนี้ไม่ได้อ่านว่าจะริงนะคะคำนี้จะอ่านว่าจริงค่ะต่อ ต่อมาค่ะคำที่เป็นซอรอนะคะคำว่าไซค่ะไซในที่นี้จะเป็นคำสร้อยนะคะจะไม่ได้แปลว่าไซที่เป็นขนาดของลำตัวหรือว่าขนาดนะคะไซอ่านว่าไซค่ะอ่าต่อมาเราลองมาจับคู่คำควบไม่แท้กันดูสิคะว่า เราสามารถที่จะอ่านคำควบไม่แท้ได้หรือเปล่าอ่าคำแรกคำนี้จะอ่านว่าอะไรถ้าเป็นคำควบไม่แท้นะคะคำที่สองและคำที่สามค่ะคุณครูมีตัวคู่มาให้ค่ะ อ่าคำนี้คำแรกจะอ่านว่าอะไร อ่านว่าสระอะซาอ่าคำแรกอ่านว่าสะค่ะและคำที่สองจะอ่านว่า อ่านว่าสร้างค่ะสระอางอสางโทสร้าง และคำสุดท้ายก็คือคำว่าสร้อยค่ะอ่านว่าสร้อย ต่อมาค่ะคำแรกคำว่าคำว่าเศร้าคำที่สองคำว่าไซและคำที่สามคำว่าจริง มีตัวเลือกมาให้ค่ะคำแรกจะคู่กับคำไหนเอ่ยคำว่าเศร้าก็จะอ่านว่าเศร้า คำว่าใสก็จะอ่านว่า ใส คำว่าจริงก็จะอ่านว่า จริง ต่อมาค่ะลองมาวงกลมคำควบไม่แท้กันบ้างว่าเราสามารถที่จะแยกออกไหมว่าคำไหนเป็นคำควบไม่แท้ค่ะ ประโยคมีอยู่ว่านักเรียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีคำไหนเอ่ยจะเป็นคำควบไม่แท้ให้เวลาค่ะหนึ่ง สอง สาม อ่ะคำควบไม่แท้นะคะก็จะเป็นคำว่าสรรเสริญค่ะสรรเสริญเป็นคำควบไม่แท้นะคะก็เสริญตรงนี้นะคะสรเอยเสริญค่ะจะอ่านออกเสียงแค่สอเสือเท่านั้นค่ะ ต่อมา ปรีชาทำการบ้านเสร็จแล้วคำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้หนึ่ง สอง สาม คำว่าเสร็จนั่นเองค่ะสรเอจอเสร็จอ่าต่อมาข้อที่สามน้องส่างไข้ใกล้หายแล้วคำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ คำว่าส่างไข้ค่ะคำว่าส่างนะคะก็จะเป็นคำควบไม่แท้ค่ะจะไม่อ่านว่าสร่างนะคะเพราะเราอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นค่ะส่างไข้ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะชาวบ้านกลุ่มนี้ช่วยกันสร้างศาลาคำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ คำว่าสร้างสร้างสรอางอสางโทสร้าง ต่อมาข้อที่ห้าค่ะเธอเสียใจที่ทำสร้อยคอหล่นหาย คำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ คำว่าสร้อยคอค่ะสร้อยเป็นคำควบไม่แท้สรอยสอยโทสร้อย ข้อหกนะคะเขาสระผมที่สระว่ายน้ำคำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ คำว่าสระค่ะสระผม และคำว่าสระสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสระสองสระนี้ความหมายต่างกันนะคะสระแรกจะเป็นคำกริยาที่เป็นอาการสระผม และสระที่สองนะคะ จะเป็นคำนามที่แปลว่าสระว่ายน้ำเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดเราไปสรงน้ำพระที่วัดคำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ หมดเวลาค่ะคำว่าส่งน้ำใช่ไหมคะสงจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะสรองอสง ข้อสุดท้ายข้อที่แปดที่นี่งดงามราวกับสวงสวรรค์คำไหนจะเป็นคำควบไม่แท้ หมดเวลาค่ะคำว่าสวงนั่นเองค่ะสวงเป็นคำควบไม่แท้สรอวงงอสวง ต่อมาค่ะประเภทคำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่สองนะคะกรณีที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารและพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือจะให้ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอค่ะแต่ทอรอตรงนี้จะมีข้อยกเว้นไว้หนึ่งคำนะคะก็คือคำว่า คำนี้ค่ะคำว่านิทรานิทราจะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะเพราะนิทราเวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงทอรอกล้ำกันสนิทจึงเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะแต่คำควบกล้ำไม่แท้ทอรอมีหลายคำนะคะตัวอย่างค่ะเช่นทวดทรงทราบสามทรายสุดโทมหมายนกอินทรี มัดซีอินทรีมีเสิร์ชนนทรีพุทธาเซาสวงไซซับแทรกวัดสมนัสฉะเซิงเซา ตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ อ่าแต่จะมีดอกจันไว้ตรงคำว่าโสมนัสใช่ไหมคะในที่นี้ปัจจุบันค่ะจะใช้เป็นคำว่าโทมนัสนะคะซึ่งก็แสดงว่าจะไม่มีคำว่าโสมนัสแล้วก็จะใช้คำว่าโทมนัสค่ะ ทอรอค่ะสำหรับตัวแรกคำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่าตรงไหมคะไม่ค่ะเพราะทอรอจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอคำนี้จึงอ่านว่าทรง คำนี้คือคำว่า ไซใช่ไหมคะไซอ่านว่าไซ อ่านว่า ซามซามอ่านว่าซาม ทรายอ่านว่าทราย ซับอ่านว่าซับ แทรกอ่านว่าแทรกคำควบกล้ำไม่แท้ทอรอเวลาอ่านออกเสียงจะไม่อ่านออกเสียงทอรอแต่จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอค่ะทรงไซซามทรายซับแทรก ต่อมาค่ะคำนี้อ่านว่าอ่านว่าทราบทราบอ่านว่าทราบ คำว่า พุทธาอ่านว่าพุทธา คำว่าซวง อ่านว่าซวง คำว่าสวดจะอ่านว่าสวด คำว่าทรง อ่านว่าทรง และคำว่าทรุดโทรมจะอ่านว่าทรุดโทรม คำที่เป็นพยัญชนะต้นทรจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเรามาจับผิดคำควบไม่แท้กันค่ะ โดยคุณครูจะมีข้อความมาให้ และให้นักเรียนลองจับผิดคำดูซิว่าคำไหนจะใช้คำควบไม่แท้ผิดค่ะ ประโยคแรกนะคะ ทุกคนทราบดีว่าช่วงนี้มีโรคระบาด ข้อสอง พุทราราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ ข้อสาม ผ่าตัดทรวงอกไม่อันตรายจริงหรือ ข้อสี่ สวดทรงองค์เอวของเธอช่างสวยงาม ข้อห้า เจดีย์กลางน้ำทรุดโทรมลงไปทุกที อ่า เราลองมาจับผิดคำในประโยคดูสิว่าคำไหนจะเขียนผิด ให้เวลาค่ะ อ่ะ คำแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำไหนเขียนผิดคะ คือคำว่าทราบนั่นเอง ทราบจะเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่า ทรอาบอทราบ ข้อสองค่ะ พุทราราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ คำที่เขียนผิดคือคำว่า พุทราและจะเขียนให้ถูกต้องว่าพุทราเขียนแบบนี้ค่ะ อ่า เขียนแบบนี้นะ ต่อมาข้อสามผ่าตัดทรวงอกไม่อันตรายจริงหรือ คำที่เขียนผิดก็คือคำว่า คำว่าทรวงนะคะ จะเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่าทรวง ทรอวงงอทรวงค่ะ ต่อมาข้อสี่ สวดทรงองค์เอวของเธอช่างสวยงาม คำที่เขียนผิดคือคำว่า สวดทรง จะเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่า สวดทรง เขียนแบบนี้ค่ะ สวดทรง และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เจดีย์กลางน้ำทรุดโทรมลงไปทุกที คำที่เขียนผิดก็คือคำว่า ทรุดโทรม อ่า ทรุดโทรมจะเขียนให้ถูกต้องก็คือ ทรุดโทรมแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ มาจับคู่คำควบไม่แท้กันบ้าง จะมีมาให้ด้านหน้าค่ะ มีคำว่าโศก สร้าง อา ปลา สาย และประค่ะ และตัวด้านหลังจะมีคำว่าเสริม สง เศร้า สร้อย ใส เสิร์ช คำแรกคำว่าโศกจะคู่กับคำไหนเอ่ย คู่กับคำไหนเอ่ย คู่กับคำว่าเศร้าก็คือจะได้คำว่าโศกเศร้าใช่ไหมคะ ต่อมาข้อสองคำว่าสร้าง น่าจะเป็นสร้างอะไรเอ่ย สร้างเสริมคำว่าอา อาจะคู่กับคำว่าสมจะกลายเป็นคำว่าอาสมคำว่าปลา ปลาจะคู่กับใสจะกลายเป็นคำว่าปลาใส คำว่าสายจะคู่กับ สร้อยจะได้คำว่าสายสร้อย และสุดท้ายคำว่าประก็จะคู่กับเสริฐก็จะอ่านว่าประเสริฐค่ะ อ่าต่อมา มีคำว่าสักสันแทรกสวดอินต้น และตัวเลือกด้านหลังค่ะซ้อนทรงเสริญไซซีสีคำแรกคำว่าสักจะคู่กับ สีค่ะ ศักดิ์ศรีต่อมาข้อสองสัน สรรเสริญอ่าจะได้คำว่าสรรเสริญคำว่าแทรกจะคู่กับซ้อนก็จะได้คำว่าแทรกซ้อนคำว่าสวด จะคู่กับทรงใช่ไหมคะสวดทรงคำว่าอินก็จะคู่กับ ซีอินซี และสุดท้ายคำว่าต้นจะเป็นต้นต้นไทรค่ะอ่าจะอ่านว่าต้นไทร ต่อมาค่ะมาเติมคำควบไม่แท้ให้เหมาะสมกับข้อความที่คุณครูให้มาค่ะซึ่งตัวเลือกนะคะก็จะมีคำว่าจริงไซ สร้อยเศรษฐี มัดซีซับสุดโทมฉะเชิงเทราอ่าเราลองมาเติมคำให้ถูกต้องเหมาะสมกันค่ะข้อหนึ่งวิชามีค่ากว่า จุดจุดจุดศิลป์ มีค่ากว่า ทรัพย์สินนั่นเองค่ะต่อมาข้อสองวัดหลวงพ่อโสธรอยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ยตึ๊ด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 อ่าอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะต่อมาข้อสามจิตใจคนนั้นจุดจุดจุดยากแท้อย่างถึง จิตใจคนนั้นเป็นยังไงเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าจิตใจคนนั้นไซยากแท้อย่างถึงค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ใครอยากเป็น ใครอยากเป็นเศรษฐีค่ะ ต่อมาข้อห้าข่าวลือนั้นสุดท้ายกลายเป็นเรื่องข้อหกเส้นนั้นเป็นของปลอมข้อเจ็ดสุราทำให้ร่างกาย ข้อแปดเมียของพระเวสสันดรคือนาง อ่ะให้เวลาลองเลือกดูค่ะ ข้อห้านะคะข่าวลือนั้นสุดท้ายกลายเป็นเรื่องตึ๊ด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 กลายเป็นเรื่องจริงค่ะข้อหกจุดจุดจุดเส้นนั้นเป็นของปลอมก็คือ สร้อยสร้อยเส้นนั้นเป็นของปลอมข้อเจ็ดสุราทำให้ร่างกาย ทรุดโทรม และสุดท้ายเมียของพระเวสสันดรก็คือนางมัทรีนั่นเองค่ะอ่าจบกันไปแล้วค่ะสำหรับคำควบไม่แท้นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีมอบหมายงานให้นักเรียนได้ไปทำกันด้วยค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากชุดแม่บทข้อหนึ่งหน้าเจ็ดสิบเก้านะก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ มีข้อที่หนึ่งนะคะ หน้าเจ็ดสิบเก้า เมื่อนักเรียนเปิดไปก็จะเจอหน้าตาของแบบฝึกหัดแบบนี้เหมือนกับคุณครูเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีอยู่ว่า อ่านออกเสียงคำควบกล้ำที่กำหนดให้แล้วเขียนจำแนกคำควบแท้และคำควบไม่แท้ลงในตารางค่ะ ก็จะมีตารางมาให้นะคะ จะเป็นตารางที่เป็นคำควบแท้และคำควบไม่แท้ จะมีตัวเลือกค่ะ ก็คือคำว่า พุทรา พร้อมเพรียง สร้อยคอ เสื่อมโทรม พลาด คุณครู รับทราบ กวัดแกว่ง ซักไซ้ น่ากลัว ก่อสร้าง ขวัญข้าว คลี่คลาย บวงสรวง โง่เขลา แกว่งไกว ใจซาม เผาผลาญ สอดแทรก ขวางกั้น ตราตรึง ศักดิ์ศรี เศร้าสร้อย พลัดพราก กองทราย สงคราม จริงจัง เปลวไฟ ทรัพย์สิน และปราบค่ะ โดยให้นักเรียนนำคำตรงนี้นะคะมาจำแนกให้ถูกต้องว่าคำไหนเป็นคำควบแท้และคำไหนเป็นคำควบไม่แท้ค่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งคำนะคะ เช่นคำว่า พุทรา พุทราจะเป็นคำควบแท้หรือคำควบไม่แท้คะ พุทราทรจะออกเสียงเป็นเสียงซอจะเป็นคำคำควบไม่แท้ค่ะ นักเรียนก็เอาคำว่าพุทรามาเติมในช่องของคำควบไม่แท้ โดยนักเรียนจะต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนลองทบทวนดูอีกหนึ่งรอบนะคะว่านักเรียนสามารถที่จะจำแนกคำได้ถูกต้องหรือเปล่า และนักเรียนเขียนคำได้ถูกต้องไหม นักเรียนตรวจสอบดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ค่อยนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมค่ะ ซึ่งคุณครูเชื่อมั่นในนักเรียนว่านักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องและครบถ้วนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนักเรียนมีความรับผิดชอบในตัวเองใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย